วันนี้ผมจะมารีวิวแมป The Strongest มา ผมมาเล่นกันเลย มา ผมจะมาเล่นกันนะ ดี ผมวางไว้ตรงมุมนี้ดีกว่า ลิขสิทธิ์ เสียงก็ เออ เนี่ยปิดเสียง อันนี้ผมเพิ่งเล่นครั้งแรก อันนี้ผมไม่ได้เล่นครั้งแรกนะ ผมเล่นตั้งนานแล้ว แต่ผมจะไม่คล่องแคล่วพอ ต้องรอให้ข้าไม่ตายก่อนนะกันนะ รอให้ผมตายก่อน รีเซ็ตเลย รีเซ็ต มาผมเป็นดาบคาตานะ มาผมมาเป็นดาบคาตานะนะ ไอ้นี่อีกแล้ว ไอ้นี่อีกแล้ว เฟี้ยว ชอบดาบครับ ดาบคาตานะ ไอตัวนี้ผมจะใช้เสียง เสียงมันดีอ่ะ ดูดิ เสียงมันดีอ่ะ โอ้ย แต่ผมไปสู้กับบอทก่อน สู้กับบอท เดี๋ยวผมต้องสอนสู้อะ โอ้ย เสียงดีจริงๆ เสียงมันดีมากเลยอะ ตัวเนี้ย เอา มันต่อยผมตายเลย งั้นผมเปลี่ยนตัวละคร เป็นนี่กันนะ เฮ้ย ไม่เอา พลัดน้ำ ฮินเตอร์ดีกว่า อย่างแรกเลยก็คือผมต้องไปทำภารกิจไอ้นี่ก่อน ดีผมตัวเป็นอย่างนี้เลยอะ ผมใช้สกิลแทนผู้หญิงนะ ผมใช้เนี่ยผู้หญิงนะ แต่ โอ้ย พลังไซตามะ ไม่ใช่ พลังฮินเตอร์ดิ เออเนี่ย พลังฮินเตอร์ โอ้ย พลังฮินเตอร์จริง โคตรแหลก ต้องแต่งกราฟิกแหละ อย่างแหลก กราฟิก นี่คือหน้าจอแบบ ผมปรับคลาสสิกเลย ผมจะทำคลาสสิกดู ดึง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  ไอตัวนี้พลังตัวนี้ไม่เคยใช้โอ้โห โอ้โห มีคนโหดๆขนาดนี้ ถอยหลัง กลับถอยหลังกลับ ใช้พลังนี้โอ้โห ขออภัยด้วยนะผมเล่นไม่ค่อยจะเก่งนะ เดี๋ยวผมเป็น1-1ก่อน มาผมเป็น1-1กัน ผมจะย้อนไปเลยนะดึงดึงตอนนี้ก็มาแล้วครับ1-1ผมจะใช้ skill ผมใช้ ไม้กระบองดีกว่า ผมถนัดไม้กระบองอย่างเดียวเลยว่า ผมถนัดไม้กระบอง ไม้กระบองผมชอบมากเลยอะ ผมเล่นบ่อยอะ เล่นง่ายดีไม้กระบอง ก็แค่ เอามาฟาด อุ้ยไม่โดนไม่โดน เดี๋ยวต่อย ไอ skill ที่หนึ่ง เล่นไม่ค่อยจะเป็นนะ เหี้ยไม่โดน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 มันไม่โดนเฮ้ย เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะเล่น Free Fire นะ โอ้โหเสียงยังดีทุกคนเสียงยังดีทุกคน ไมค์นี่เสียงยังดีเลย เฮ้ย โอ้ยไม่โดน ไม่โดนโอ้ยไม่โดนโอ้ยไม่โดนโอ้โห ระยะไกล ยำกำม่อมเลย ยำกำม่อม ยำกำม่อม ตอนนี้ผมอยู่ในระยะกลางคืนนะ แต่อาจจะมีเสียงหน่อยนะเพราะว่า เสียงยุงข้างบ้านอ่ะ ยุงข้างบ้านเนี่ย <laughs> ลุงบ้านผมว่ะ เอ้ย เอ้ย อันนี้ ผมเปลี่ยนแมปดีกว่าวะ รอแป๊บนึงนะ